เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
Dutch Mill Kids ฟิล์มกรองแสง Extra Cold เอ็กซ์ ไฟว์ Collection
และนี่คือคำถามครับ ผมถามว่า เพลงแรกนะครับที่คุณบอยโกสิยพงษ์แต่งให้กับภรรยาคือเพลงอะไรครับ ยังไม่จบนะครับ แล้วเพลงแรกที่แต่งให้กับลูกคนแรกนะฮะคือเพลงอะไรครับ ลูกคนที่สองคือเพลงอะไรครับ
โอ้โห
สามคำตอบนะฮะ
สามคำตอบ
ต้องตอบให้ถูกให้หมดครับ
ค่ะ เป็นคำตอบที่ค่อนข้างยากเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากมากเพราะว่าพี่บอยเนี่ยเขาแต่งเพลงให้กับภรรยาและลูกของเขาเยอะมากจริงๆค่ะ
ผมบอกเลยฮะเราอยากทราบเพลงแรกครับ
เยอะมากจริงๆค่ะแต่เพลงแรกเนี่ย อันนี้คือไม่มั่นใจในคำตอบเลย แต่ว่าเหมือนเคยได้ยินข้อมูลมาว่าเพลงแรกที่เขาแต่งให้ภรรยาเนี่ยน่าจะเป็นเพลงจากอัลบั้มแรกของเขาก็คือชื่อเพลงว่าจะเก็บเธออยู่ในใจเสมอ ค่ะส่วนลูกคนแรกของพี่บอยนะคะคือชื่อว่าน้องดีใจ ค่ะก็คือพอลูกคนแรกเกิดมาพี่บอยเขาก็ทำเป็นซิงเกิลออกมาเพื่อที่วางจำหน่ายเหมือนกับว่าเป็นของขวัญให้ลูกสาวของเขาแล้วเขาทำเพลงออกมาให้ลูกสาวคนแรกของเขาอะนะคะก็คือชื่อเพลงก็คือชื่อเดียวกับชื่อลูกของเขาก็คือชื่อเพลงว่าดีใจค่ะ ส่วนเพลงที่สามเนี่ย ลูกคนที่สองของพี่บอยชื่อว่าน้องใจดีคิดว่ามีเพลงหนึ่งที่เข้ามาในหัวตอนนี้คือเพลงที่ชื่อว่าเรื่องจริงอะค่ะ คือเพลงเรื่องจริงเนี่ยจริงๆเป็นเพลงประกอบคือเราจะรู้จักเพลงเรื่องจริงในในฐานะที่เป็นเพลงประกอบโฆษณาแต่ถ้าฟังเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยคือเนื้อหาประมาณแบบว่าฉันรักเธอตั้งแต่โดยยังยังไม่รู้จักฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบหน้ามากมายจนข้างในต้องระบายออกมาให้เธอได้ฟัง มันน่าจะเป็นเพลงนี้ค่ะที่น่าจะแต่งให้น้องใจดี ค่ะ งั้นขอตอบเลยแล้วกันค่ะ
เอาละฮะตอบแล้วนะครับ บอกคุณกติกาเลยนะฮะถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยนะครับสิทธิ์ในการแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะ สองพันสิบสอง เป็นของคุณทันทีแล้วก็ของรางวัลทั้งหมดนี้เลยนะฮะ
ค่ะอยากได้มาก
หมดนี้เลยครับ
อยากได้มาก
คุณยืนยันคำตอบว่า
เพลงที่แต่งให้ภรรยาคือเพลงจะเก็บเธออยู่ในใจเสมอค่ะเป็นเพลงแรก ส่วนเพลงแรกที่แต่งให้น้องดีใจชื่อเพลงว่าดีใจค่ะเพลงที่แต่งให้น้องใจดีชื่อเพลงว่าเรื่องจริงค่ะ
เอาละฮะ ต้องถูกนะครับข้อนี้ครับ ผมเฉลยไม่ได้ครับให้คนนี้มาเฉลยดีกว่าขอเชิญคุณบอยโกสิยพงษ์ครับโอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอยด้านนี้เลยวันนี้ครับพี่
สวัสดีครับ
ด้านนี้เลยครับ เชิญด้านนี้เลยฮะตรงนี้เลยครับพี่ตรงนี้เลยฮะพี่บอย
เดี๋ยวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนะฮะเอาเลยครับเคยเจอพี่บอยป่ะครับ
เคยเจอตามงานคอนเสิร์ตนะคะแต่ว่า
ครับผม
ครับ
ยังไม่เคยกับใกล้กันขนาดนี้ค่ะพี่
สัมผัสได้นะฮะพี่บอยไม่ว่าครับ
นี่แบบ
นะฮะ ต้องบอกเลยฮะเมื่อกี้ที่เราถามคำถามไปครับว่าเพลงแรกเลยเนี่ยที่พี่บอยแต่งให้กับภรรยา
ฮะ
นะฮะคือเพลงอะไรแต่งให้กับลูกคนแรกเนี่ยนะฮะคือเพลงอะไร
อืม
ค่ะ
ลูกคนที่สองคือเพลงอะไรครับ
ค่ะ
ต้องตอบถูกนะฮะถ้าถูกเนี่ยของรางวัลทั้งหมดนี้เลยนะครับจะเป็นของคุณกติกาทันที
ฮะ
นะครับและที่สำคัญครับวันนี้พี่บอยมีของรางวัลพิเศษ จะมามอบให้ด้วยครับถ้าตอบถูกนะครับของรางวัลนั้นคืออะไรครับพี่บอยฟังให้ดีนะฮะ
ก็จะแต่งเพลงให้กับน้องกติกาเนี่ย คือ คือ น้องจะให้พี่แต่งเพลงให้ใครก็จะแต่งให้คนนั้นน่ะ
โดยบอยโกสิยพงษ์นะขอเสียงปรบมือนะครับ คุณบอยโกสิยพงษ์แต่งเพลงให้นะครับผมถือว่าแบบสุดยอดมากเลย
อืม
ค่ะ
แต่ต้องถูกนะครับ เราเฉลยกันทีละข้อดีไหมฮะ
ดีครับผม
ตอบว่าอะไรนะครับข้อที่หนึ่ง
ข้อหนึ่งแต่งให้ภรรยาคือเพลงจะเก็บเธออยู่ในใจเสมอค่ะ
ถูกไหมครับ
อ๋อถูกครับผมถูกต้อง
ถูกครับ
เพลงที่สองแต่งให้น้องดีใจก็คือชื่อเพลงว่าดีใจค่ะ
ถูกต้องครับผม
เพลงที่สามแต่งให้น้องใจดีชื่อเพลงว่าเรื่องจริงค่ะ
ผิดครับ
ไม่ไม่ใช่นะฮะโอ้ย ไม่ใช่นะฮะ
มันเออคือเรื่องจริงเนี่ยเป็นเพลงที่แต่งหลังจากเขาเกิดไปแล้วใช่ไหมฮะแต่เอาความรู้สึกก่อนที่เขาจะเกิดมาแต่ง
ค่ะ อืม
ไม่ใช่นะ
อืม
ฮะ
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 ค่ะ
เพลงที่ถูกต้อง
คือเพลง
ก็คือเพลง ฉันดีใจที่มีเธอครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
คิดไว้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้คิดไว้เลยค่ะเหมือนแล้วว่าเรารู้สึกว่าเออเพลงนี้น่าจะแต่งให้น้องใจดีคือเพลงเรื่องจริงคือเรารู้สึกรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพลงนี้ค่ะโอ้
<laughs> ใช่ใช่แต่แต่คิดแต่คิดถูกแล้ว
โหคุณกติกา
ยผิดนะ
ใจด้วยเสียใจด้วยไม่เป็นไร
โทษทีค่ะพี่บอยไม่เป็นไรค่ะขอโทษค่ะพี่บอย
สรุปแล้วของทั้งหมดนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
โอ้
อืม
ไม่ได้ครับ
แต่แต่แต่พี่
ค่ะ
ยังแต่งเพลงให้อยู่ฮะ
อ้าวจริงเหรอฮะพี่
ฮะฮะ
โอ้เยี่ยมมากเลยฮะ
ฮะก็น้องคิดว่าอยากจะแต่งให้พี่แต่งให้ใครก็บอกนะครับแล้วเดี๋ยวก็เรานั่งคุยกันแล้วเดี๋ยว พี่ก็จะหานักร้องที่เหมาะสมมาร้องให้อะไรเงี้ย
โอ
ครับ
ครับผ้ม
อ
ยค่ะเป็นเกียรติมากค่ะ
ฮะ ยินดี่
า
พี่เป็นเกียรติมากค่ะ
ครับผมยินดีครับแต่ขอบคุณมากที่ที่รู้เรื่องเยอะขนาดนี้
นี่ นี่ติดตามตั้งแต่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่สมัยโดสมัยมต้นน่ะ
โบจอยเลย
อ๋อ
โดโจอะค่ะแล้วก็
ใช
โอ้
ย้อนกลับไปฟังเพลงเบเกอรี่
่
โอ้
เก่าๆ
เก็บ
ขอบคุณมาก
ก็
พัชนานี่ไวเขาเลยเขาสั้นนี่เขาโอ้โหไอดอลเลยเนี่ย มายุคนั้นเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแน่นอนเลยครับวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นของรางวัลที่สำคัญมากๆนะครับก็คือสิทธิ์ในการที่บอยเนี่ยนะฮะจะแต่งเพลงให้กับคุณกติกาเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับในประเทศไทยเนี่ยนะฮะไม่มีแล้วครับคุณไม่สามารถมีเงินเป็นล้านก็เอาสิทธิ์นี้ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็นะฮะเป็นสิ่งที่คุณกติกาได้แล้วก็อยากให้พี่บอยเนี่ยนะครับมอบ ถ้วยรางวัลของเรานะครับให้กับคุณกติกาเลยครับเชิญเลยครับพี่
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ถือไปเลยนะครับ แล้วก็อยากให้พี่บอยเนี่ยนะฮะกล่าวอะไรนิดนึงนะครับที่ถือว่าเพลงของพี่บอยนะฮะสิ่งที่บอยทำมาตลอดเนี่ยนะครับเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะฮะมีกำลังใจนะฮะอยากจะบอกอะไรแฟนๆที่ชมอยู่ตอนนี้นับล้านเลยครับพี่ครับ
ก็ขอบขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับที่ฟังเพลงของผมนะครับแล้วก็ ผมตั้งแต่เด็กมาก็อยากเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็การที่เราได้ แต่งเพลงเพื่อจะระบายความรู้สึกออกไปข้าง ข้างนอกเนี่ยแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับแต่พอได้ ได้มีคนฟังเพลงของเราแล้วมีคน รู้สึกชอบในเพลงของเราร้องตามเพลงของเราได้ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้น แล้วเมื่อได้พบกับน้องๆหลายๆคนที่อยู่ที่นี่ที่ได้รู้จักเพลงของเราแบบลึกๆเนี่ย ก็ยิ่งรู้สึก เนี่ยหน้าผมกระตุกไปหมดแล้ว
ครับ
รู้สึกว่า รู้สึกปลาบปลื้มมากๆต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านที่ฟังเพลงของผมที่ให้โอกาสผมได้แต่งเพลงให้คุณฟังนะครับก็ ก็จะแต่งเพลงต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ
และผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นตำนานเลยนะฮะของวงการเพลงไทยเลยครับขอเสียงปรบมือดังให้กับบอยโกสิยพงษ์ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กลับมาติดตามนะฮะบรรยากาศของการลุ้นนะครับความสุขสันต์แบบนี้นะฮะได้ในรายการแฟนพันธุ์แท้สัปดาห์หน้าครับ
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคน